สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง วันนี้เราก็จะมาดู ผลจากการคำนวณฮานอยประจำวันที่ 24 มกราคมกันนะครับ ว่าจะออกอะไรบ้างนะครับ ก็ เลขที่ว่าเรา ได้จากสูตรการคำนวณก็มีอยู่ 3 ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือ 9 4 5 6 3 2 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูผลกันนะครับ ผลฮานอยก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ เป็นฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติเลขที่ออกก็คือ 661 นะครับ 3 ตัวบนคือ 661 2 ตัวบนคือ 61 และ 2 ตัวล่างคือ 29 นะครับ 3 ตัวบน 61 นะครับ 661 จากเลขจากสูตรที่เราคำนวณเนี่ย เลขที่เข้าก็คือเลข 6 นะครับ เลข 6 นะครับ 6 เข้า นะครับ เลขต่อมาที่เข้าก็คือ 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างคือ 29 นะครับ 29 ก็เข้านะครับ 29 เข้านะครับ ก็สรุปว่าฮานอยปกติ เลขเข้าก็คือ 1 เลข 6 นะครับ แล้วก็ 29 ตัวล่างนะครับ วิ่ง 6 นะครับ 29 2 ตัวล่างนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูผลของ ฮานอย <coughs> ผลฮานอยพิเศษนะครับ ผลฮานอยพิเศษเลขที่ออกก็คือ 953 2 ตัวบน 53 และ 2 ตัวล่าง 73 เรามาดูกันนะครับ เลขวิ่งที่เข้าก็คือมีทั้ง 9 5 3 <coughs> เลขวิ่งก็คือ 9 5 3 ได้ปกตินะครับก็คือได้ 3 ตัวเลย ต่อไป เลข 2 ตัวนะครับ 2 ตัว 2 ตัวบน 53 2 ตัวบน 53 มีนะครับ 53 ก็คือ นี่นะครับ 5335 นะครับ เลข 2 ตัวล่างก็คือ 73 73 ไม่มีนะครับ ต่อไปเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวก็คือ 953 เลข 3 ตัว 953 มาดูกันนะครับ 953 มีนะครับ นี่นะครับ 953นะครับ359โต๊ดโอเค เลขที่เข้าก็จะได้แก่53 953แล้วก็เลขลอยทั้ง3ตัวนะครับ953นะครับ ต่อไปผลฮานอย VIP นะครับ เลขที่เข้าเลขลอยที่เราเห็นนะครับก็คือ มีเลข2กับเลข3นะครับ2 3เข้า นะครับ คราวนี้เราก็มาดู เลข2ตัวบน2ตัวบน2 3นะครับ2 2 3มีนะครับ2 3มี2ตัวบนมีนะครับ2ตัวล่าง3 5โอเค3 5ก็มีนะครับ3 5มีนะครับ เลขวิ่งเราก็ได้นะครับส่วนเลข3ตัว3ตัวบนเนี่ย เราไม่มีเบิ้ลนะครับก็เลยไม่ได้นะครับไม่ได้ใส่ชุดเลขเบิ้ลถ้าใส่ชุดเลขเบิ้ลก็ได้นะครับ ต่อไปเลขฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจเนี่ย เลขที่เราได้ก็จะเป็นผลที่ออกก็คือ278นะครับ278เลขวิ่งที่เราได้ก็คือเลข2นะครับ ไอ้2ตัวบน78 78เราไม่มี7นะครับก็คือ ไม่ได้นะครับ แล้วก็2ตัวล่าง95 2ตัวล่าง95มีนะครับก็คือนี้นะครับ เลข2ตัว5 2ตัวล่างนะครับ95เลขเข้านะครับ สรุปคร่าวๆว่าก็คือสูตรที่ให้ก็คือ เลขเข้านะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้นะครับว่าจะใช้กับฮานอยประเภทไหนนะครับ คราวนี้เราก็มาดู ฮานอยแนวทางฮานอย ประจำวันที่ 25 มกราคมกันนะครับ เลขฮานอยประจำวันที่ 25 มกราคม 2527 นะครับ มีดังนี้นะครับ เลขจากการคำนวณนะครับก็ได้แก่ ชุดนี้นะครับ 8 5 2 1 4 7 นะครับ 8 5 2 1 4 7 นะครับ โอเคคราวนี้เรามาแยกกันนะครับว่าตัวไหนบ้าง เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งก็คือแล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าจะเอาตัวไหนก็มี6ตัวนะครับ ก็ 8 5 2 1 4 7 เลข2ตัวได้แก่นะครับ 1 1 1 2 1 4 1 5 1 7 1 8 2 2 2 4 2 5 2 7 2 8 4 4 4 5 4 7 4 8 5 5 5 7 5 8 7 7 7 8 เลขทั้งหมดก็คือมี21ตัวนะครับ21เลขนี่คือไม่ได้กลับนะครับ ต่อไปเลข3ตัว3ตัวก็ได้แก่ 1 2 4 1 2 5 1 2 7 1 2 8 1 4 5 1 4 7 1 4 8 1 5 7 1 5 8 1 7 8 2 4 5 2 4 7 2 4 8 2 5 3 2 5 7 2 5 8 2 7 8 4 5 7 4 5 8 ก็4 7 8 5 7 8โอเค เดี๋ยวมาทวนกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวมาทวนกันอีกครั้งนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ ผมให้กล้องมันตรง โอเค เลขเด่นเลขวิ่งนะครับก็ได้แก่ 8 5 2 1 4 7 นะครับ 8 5 2 1 4 7 เนี่ย แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ เข้าแน่นอนนะครับ อันที่ 2 ก็คือ 2 ตัว 1 1 1 2 1 4 1 5 1 7 1 8 2 2 2 4 2 5 2 7 2 8 4 4 4 5 4 7 4 8 5 5 5 7 5 8 7 7 7 8 นะครับ ทั้งหมดนี้มันมี 21 ตัวนะครับ แต่โต๊ดถ้าโต๊ดก็คือคูณ2อ๋อกลับก็คือคูณ2นะครับ ต่อไปก็คือเลข 3 ตัวนะครับ ได้แก่ 1 2 4 1 2 5 1 2 7 1 2 8 1 4 5 1 4 7 1 4 8 1 5 7 1 5 8 1 7 8 2 4 5 2 4 7 2 4 8 2 5 3 2 5 7 2 5 8 2 7 8 4 5 7 4 5 8 4 7 8 5 7 8 นะครับ นี่คือ จุดจากการคำนวณนะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าพรุ่งนี้เลขจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือเลขวิ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวผมแช่ไว้สักพักเปิดเพื่อนๆได้จดนะครับ นี่คือเลขวิ่ง แล้วก็นี่คือเลข 2 ตัว นะครับ 2 ตัวแล้วแต่เพื่อนๆจะลองดูนะครับว่า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างได้หมดนะครับ แล้วก็ เลข 3 ตัวนะครับ นี่เลข 3 ตัว นะครับ ก็คือยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่ สถิตินะครับ แล้วก็ดูว่าจากสูตรที่ คำนวณเนี่ยมันมี เลขเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะของฮานอยที่ออกทุกวันนะครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้ ลองเอาไปนั่งดูนะครับ ว่ามันจะตรงกันบ้างหรือเปล่า นะครับ ก็คือ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เน้น เรื่องการพนันนะครับ เป็นแค่ว่า สนุกสนุกว่าเลขมันจะตรง กับที่คำนวณหรือเปล่า นะครับ ถ้าหาก จะลงทุนซื้อก็ไปซื้อ หวยสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ จะได้ เอามาช่วยเงินที่ได้ก็คือจะได้เอามาช่วย ทำโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามนะครับ เพราะว่า เราจะลงทุกวันนะครับ จะลงทุกวันเนี่ยจะลงทุกวันนะครับ ก็คือให้ได้เป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ฝากกด ถูกใจแล้วก็ คอยติดตามคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับ จะมาลงทุกวัน ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ